จะมาบรรยายสุนทรพจน์ในหัวข้ออัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์เพื่อศาสตร์พระราชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความเจริญของบ้านเมือง เราจึงควรสนับสนุนให้มีการคิดค้นเทคโนโลยีให้เหมาะสมกับสภาวะและความต้องการ ของประเทศและใช้งานอย่างจริงจัง ถ้าเราสามารถคิดค้นได้มากเท่าไรก็จะช่วยประหยัดและช่วย ให้สามารถให้ใช้งานต่างๆได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น เท่านั้นพระราชดำรัสของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 คำว่าอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือความสามารถในการศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างเป็นระบบด้วยการกระบวนการแสวงหาความรู้เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาหรือการทำอะไรสักอย่างที่มี คุณค่าทางสังคมที่เราอยู่และสังคมอื่นๆ ปัจจุบันที่เป็นยอมรับว่ากันดีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นส่งผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ทั้งอาชีพการงานสังคมวิทยาศาสตร์วัฒนธรรม และความเป็นอยู่ของแต่ละคนจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้วิทยาศาสตร์ แต่การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ไม่จำกัดอยู่ในเฉพาะในเนื้อหาสาระ ทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นเฉพาะบางครั้งในชีวิตเราอาจไม่ได้ใช้ความรู้วิทยาศาสตร์ตลอดเวลาแต่สิ่งที่เราใช้ในประจำวันได้แก่เทคโนโลยีต่างๆเป็นต้นทุกท่านครับมีบุคคลท่านหนึ่งที่เล็งเห็นเป้าหมายความเป็นประชาชนนั่นก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านมีทรงมีสายเนตรอันยาวไกลและความอัจฉริยะที่เปี่ยมไปด้วยคุณลักษณะนักวิทยาศาสตร์โดยการนำศาสตร์พระราชาแทรกเข้ามาในสายศาสนาและ เทคโนโลยีจึงพระราชทานโครงการ ฝนหลวงหรือฝนเทียมมีการแก้ไขปัญหาฝนแล้งหรือการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภคและทำการเกษตรด้วยพระเมตตาธรรมพระวิริยะอุตสาหะพระปรีชาสามารถนำและอัจฉริยะมาเป็นเวลาเกือบ30 ปีเพื่อนำการทดลอง ปฏิบัติการฝนหลวงในที่สุดสามารถทำให้กำหนดการบังคับให้ศูนย์ฝุ่นตกเป้าหมายได้สำเร็จกลายเป็นหลักแนวทาง ให้นักวิชาการฝนหลวงรุ่นปัจจุบัน ได้ทำการศึกษาและวิจัยอย่างเป็นระบบ อาตมาภาพขอ จบบรรยายสุนทรพจน์เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
นะครับจาก วัดบ้านโนนคูนวิทยานะครับ สามเณรธนากร